สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลองเอาไม้แขวนเสื้อมาตัด แล้วดัดให้เป็นของเล่นของประดับห้อง ที่ลวงตาดูเหมือนว่าท้าแรงดึงดูด ฝืนกฎฟิสิกส์ แต่จริงๆแล้วเป็นการอาศัยหลักการของแรงดึง แต่ด้วยการออกแบบและรูปร่างทำให้ดูเหมือนว่าลวงตา และชวนให้พิศวงว่าทำได้ยังไงครับ ล่าสุดตอนที่กำลังเลื่อนหาของมารีวิว ก็ไปเจอของเล่นแบบ LEGO ที่ทำออกมาในแนวเดียวกัน น่าเล่นมากครับ แถมราคาไม่แพงอีกด้วย แค่ หกสิบ กว่าบาทเท่านั้น เลยลองสั่งมาดู หลังจากที่รอประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ของก็มาถึงมือ พอแกะแพ็กเกจออกมาข้างในเป็นซองพลาสติก พร้อมชิ้นส่วนต่างๆเพียบเลยครับ แต่ว่าไม่มีคู่มือประกอบอะไรมาให้เลย ต้องมาเดาเอาเอง เราไปแกะซองแล้วไปลองประกอบกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เมื่อแกะซองออกมาจะมีชิ้นส่วนตามนี้เลยครับ ผมไปเรียนรู้วิธีประกอบมาแล้ว เราไปดูวิธีประกอบกันเลยครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วสนใจไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ราคาถูก ราคาไม่แพง คุ้มมากๆครับ แค่ ห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น ใช้คูปองส่งฟรีอีกด้วย คุ้มสุดๆ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเล่นกันได้ทั้งครอบครัวครับ เมื่อได้มาแล้วสามารถดูวิธีประกอบได้จากคลิปนี้เลยครับ สำหรับวิธีการประกอบทำได้ไม่ยาก ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะตัวอุปกรณ์ออกแบบมาดี เนื้อวัสดุเป็นพลาสติกทำมาได้ดีเลยครับ ขึ้นรูปมาดี ไม่มีรอยประกบของแม่พิมพ์ ไม่มีส่วนเกินออกมา เวลาประกอบสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นบล็อกแต่ละบล็อกออกแบบมาให้ลงตัวประกอบเข้ากันได้พอดีเป๊ะครับ พูดได้ว่าคุณภาพของเนื้อวัสดุคุ้มเกินราคาไปมาก ขั้นตอนการประกอบก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นครับ และผลลัพธ์จากการประกอบที่ได้นั้นน่าทึ่งมากๆ เรียกว่าเอาไปวางโชว์ เอาไปตั้งอวดกันได้เลย ใครมาเห็นเข้าก็ต้องแปลกใจว่าทำได้ยังไง เราไปดูวิธีประกอบกันต่อเนื่องแบบยาวๆจนเสร็จกันเลยครับ เมื่อประกอบเสร็จเราก็จัดวางตามรูปเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแล้วครับถ้าตำแหน่งชิ้นส่วนที่ลอยดูเอียงไปข้างหน้าหรือเอียงไปข้างหลังบ้างเพื่อนๆสามารถปรับความยาวของโซ่ได้นะครับด้วยการหมุนจุดต่อด้านล่างของโซ่ทางด้านซ้ายและด้านขวาหมุนไปนิดนึงครับซึ่งการหมุนนี้จะทำให้ข้อต่อข้อสุดท้ายของโซ่ถูกดึงลงมาทำให้ชิ้นส่วนด้านบนที่ลอยอยู่มีความสมดุลมากขึ้นครับไม่ดูเอียงไปข้างหน้าหรือข้างหลังมากเกินไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้ผลงานที่น่ามหัศจรรย์ดูเหมือนฉีกกฎทางฟิสิกส์เป็นไปได้ยังไงเนี่ยน่าทึ่งมากๆครับที่สำคัญราคาไม่แพงแค่ห้าสิบเอ็ดบาทเท่านั้นใช้คูปองส่งฟรีได้ด้วยงานนี้คุ้มทะลุราคาไปเลยครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปและในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับร้านที่ผมสั่งสั่งจากจีนใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ได้แล้วครับผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับซื้อเองใช้เองรีวิวเองครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้าสวัสดีครับ